ด้วยอะ
มีคนอื่นลงด้วยก็แบบเมื่อกี้
มาขึ้นแดงๆมาข้างๆแล้วผมก็ซัดหมดแล้วนะ
โอ้ยเกินพี่แบงค์เขาโหดมากเลยนะพี่คิวเดส8เลยนะ <laughs> เอาจริงเหรอ
ก็ไม่รู้ว่าแดงๆมาถึงก็
<laughs> อย่างชอบอ่ะ ที่ผมบอกเขาจะยิงพี่แบงค์อ่ะพี่แบงค์โชว์คิวเดส8ให้เขาดูหน่อยพี่แบงค์ ก็ล่อนมาน่ะ ไม่ยิงพี่แบงค์ผมไม่ยิงพี่ยิงก็ได้พี่ยิงก็ได้แล้วแต่พี่ <laughs> ผมไม่ยิงอ่ะผมจะนั่งอยู่เฉยๆผมก่อน
เอาไงใครยืนอยู่กลางถนนน่ะ
ผมชุดทาสีอ่ะพี่ผมไม่เกี่ยวนะ
ใครยืนอยู่กลางถนนเนี่ย
เฮ้ยใครยิงบอท
บอก <laughs> เขาจะอยู่ไหนอ่ะ
เดี๋ยวไปหาเดี๋ยวไปหา
เขาอยู่กลางถนน
กลางถนนใช่ป่ะเดี๋ยวไปหา พี่ปุ๊มาพี่ปุ๊
จ้าฮะ
ใครกลางถนนอ่ะ
ไม่ใช่ว่าเพื่อนเธอมาอุ้ยสองตัวนั่นไงยิงเขา
เธอเหรอเธอเหรอเอาละ อันนี้ใคร
ใครยิง
อันนี้ใคร
Marked a location.
อ๋อพี่มาชุบพี่มาชุบมาชุบอันนี้ผมอันนี้ผม
โอ้โหแล้วก็ยิงแล้วเลือดเขาหมดอ่ะ เอาแล้วใครยิง เธอมีคนมาหาเขาในบ้านนะเนี่ย
เธออยู่ไหน
ตะเบด ตะเบดตะเบด อย่ายิงเพื่อนนะ
อยู่นี่อยู่นี่
เขาอยู่กลางถนนก็บอก
อย่ายิงอย่ายิงอีก
คน
อยู่ว่าเขา
ทีมหนึ่งนะ
ไหนคนไหน
อยู่กลางถนน
เธอตายยัง
แล้วเขาคนไหนมาผมจะรู้ได้ไง
ยัง นี่ไงใครอยู่หน้าเขาเนี่ย
ตาม
อันนี้เธอปะเนี่ย
เบอร์สามตามเบอร์สาม เบอร์สาม
อันนี้ใครเนี่ย
ตามมาหาเบอร์สามเลย
เขา
เอาแล้วที่เขายิงน็อกเมื่อกี้คือใคร
เบอร์สามอยู่ไหน
พี่ฟ้านี่ไงไม่มีคนยุ้ยเดี๋ยว เอาใครยิง อย่ายิง
ยังไงเนี่ยสรุปใครคือใครบ้างผมขอดูหน้าหน่อย
มั่วหมดแล้วมั่วหมดแล้วเนี่ย
คนนี้ไง
อ๋ออันนี้คือใครอันนี้คือพี่ แบงค์แล้วอันนี้
Marked a location.
เฮ้ยเอ้ยอยากตายเหรอ อันนี้ตีเราหมดเลยตีเราหมดเลย
ใครดิใครดิ
ถอดเสื้อถอดเสื้อพี่ถอดเสื้อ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 
ถอดเสื้อหมดเลยถอดเสื้อผ้าออกหมดเลย เนาะ
อ่ะอย่า
ถอดเสื้อผ้าออกหมดเลยเนาะ
ถอดเสื้อนะถอดเสื้อนะถอดเสื้อ ถอดเสื้อพี่ถอดเสื้อถอดเสื้อ ว้า <laughs> ไปฟาร์ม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 ไปฟาร์มด้วยกัน
ไม่ต้องใส่เสื้อผ้านะ
ใครใส่นี่ชีวิตจบไปนะพี่
ถอดเสื้อใส่
เขากลัวทีมเธอยิงเขาอะ
ใช่ใช่
ไม่ยิงไม่ยิง คนหรือบอทวะ
อันนี้คือใครเนี่ย อ๋ออันนี้พี่เขา
เฮ้ยคน
เอาใครยิงเบอร์สี่
เอาเบอร์4เหรอ
อ้าวซ้ำอีกโอ้
คนเหรอ
เฮ้ยใครยิงเขา ใครยิงเขา
ไม่รู้
คนละตี้แล้ว
ที่เดียวกัน
ตีเดียวกันเกือบแล้วพี่เนี่ยจะไปหวันแล้วนะบอกเลยเมื่อกี้
แล้วใครยิงเบอร์สี่
เขายิง
มองกางเกงอะ
เขาไม่รู้
ถ้ากางเกงในอะ
ก็เบอร์สี่ไม่ถอดเสื้อใครเขาจะไปรู้อ่ะก็เต็มเป้าอ่ะบอกเลย
เอาเหรอ
เขาบอกแล้วว่าตรงนี้ก็มีแต่เรา
เธออยู่กับเขาไว้เนี่ยปลอดภัย
อันนี้เธอเหรอ
ใช่ใช่เฮ้ยเฮ้ย
เอ้าใครยิงอ่ะ
ตีใหม่ตีใหม่ ตรงนี้ตรงนี้พี่ mark บอก mark บอก mark บอกเพื่อน mark บอกเพื่อนตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
Watch out!
mark บอกเลยเอามันเอามันพี่ปุ๊เอามัน ตีเสือกตีเสือกเธอ mark ดิตรงนี้ตรงนี้
ไม่มี
Marked a location. Marked a location.
ตรงไหนไหนไหน
ใช่ตรงที่เขามาปะ
มีคนลงเขามาเพื่อนมาเพื่อนมา
Marked a location.
มีรถมาคันนึง
เอามันพี่เอามันเอามันเอามัน
เธอเขาวิ่งตามตูดเธออยู่นะ
เฮ้ยข้างหลังยิงมา
ในโกดังใช่ไหม
โอเคครับ ข้างหลังยิงมาจากตรงไหนวะ ตรงนี้ตรงนี้ตัวหนึ่งข้าง หลังข้างหลังทิศ355
Watch out!
อันนี้ใช่ทีมเราปะเนี่ยเพิ่งวิ่งลงเขามา
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ ลงเขามาเรียกพวกมันมา
อันนี้เขาอยู่กับเธอใช่ปะ
ใช่ใช่อยู่ใกล้เขาไว้ปลอดภัยสุด
โอ๊ยตก
ตรงโกดังผมยิงไปหนึ่ง
ขอ 07หน่อย 30
มาทางขวาตัวหนึ่ง
ขอ 07สัก30หน่อย7
หน้าผม
7ใครมี ขอ30
ใครมีกระสุน7เอาให้พี่ปูหน่อย
30
พี่ปูอยู่ไหนพี่ปู ผมมี27นัดพี่เอาไปก่อน
โอเคโอเคโอเค
2ตัวพี่ปูระวังระวัง
สองตัวสองตัวเธอ เออ เจ็บหนักเจ็บหนักไม่เจ็บ
น็อกน็อกน็อก รุ่นให้รุ่นให้เพื่อนมาหน้าเขาแล้ว อันนี้ใครวิ่งมาใครวิ่งมา เฮ้ยอย่าซ้ำอย่าซ้ำตัวนี้อย่าซ้ำตัวนี้อย่าซ้ำ เธอมาชุบมาชุบมาชุบพี่
มาชุบอะไรเขาก็น็อก
เอาเธอก็น็อกเหรอให้พี่ปาให้พี่คนนั้นมาดึงเธออยู่ไหน
พี่กำลังไปพี่กำลังไปพี่กำลังไป
นี่ไงเขาก็อยู่ใกล้ๆพี่เขา
ไหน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 
อย่าคานอย่าคานต้องให้พี่เขามาชุบ
ไหนอยู่ไหน
พี่ปาล์มอยู่ไหนอะ
นี่ไงอยู่ข้างหลังเขา
อุ้ยใครวิ่งลงมาข้างล่าง3ตัวเนี่ยพี่ปุ๊
เดี๋ยวเถอะ
เอาเลยปะเอาเลยปะ กำระเบิดใส่เลยปะ
ดูพี่ปุ๊โอ้โหพี่ปุ๊เอียงใส่น้องแบบนี้เลยเหรอพี่ปุ๊
เฮ้ยและไม่ถอดเสื้อคนนี้
อันนี้บอล
Marked a location.
เธออยู่มุมไหนเขายังไม่รู้เลย
ผมสงสารเบอร์4ทีมพี่เมื่อกี้บอกให้ถอดเสื้อไม่ถอดวิ่งมาหาผมผมก็นึกว่าคนผมก็ใส่เลยแหละ <laughs> ตรืดตรืดตรืดยังไม่รู้อีกว่าผมยิงอยู่
ก็คือถ้าหมวกกันน็อกสีชมพูเขาจะไม่ยิง
เฮ้ยมีคนขับ buggy มาอ๋อทีมผมทีมผมทีมผมอยาทีมผมทีมผมใจเย็น ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
จอดเวสจอด
ถอดเสื้อพี่ถอดเสื้อพี่
ถอดเสื้อถอดเสื้อ ถอดชุด
ถอด
ถอดชุด
ถอดเสื้อพี่ถอดเสื้อ
โอเค
แจ๋วไปไปไป
ไป
โอ้พี่แบงค์อย่างรีบอ่ะ <laughs> มาทางนี้ทางนี้
แต่พวกลูกเขียวเยอะป่ะ
ลูกเขียวอ่ะ
พี่เบอร์ไหนพี่เบอร์ไหน
ลูกเขียวมี100
พี่แบ่งกับผมไป50นะนี่ผมมีอยู่
ไปหาเบอร์3เลย
นี่ผมแบ่งให้50นะ เหลือ100นัดไม่เป็นไร
เอามาเอาที่ผมอีก30เอา
ผมมี150นัดเหลือ100 นัดเธอมาอยู่กับเขานี่
ใคร มีคูณใส่ไม่ได้ใช้บ้าง
ไหนล่ะก็วิ่ง
เฮ้ยบอดข้างล่างบอดข้างล่างบอดข้างล่าง
เฮ้ยเขา
เอาดิเอาเธอเหรอ
เธอ
เกือบแล้วเกือบแล้วขาก็แปลกกำลังลั่นกับบานแล้วเมื่อกี้ <laughs> บอกให้มาอยู่ใกล้เขาดิ
อยู่ก็โอ้โหเยอะแยะ
<laughs> ตีหนึ่งเห็นเราวิ่งนี่ตาลายเอ้ยกูตาฝาดแล้ววะ
มา4ตัว
<laughs> มา ตามมาตามมาวิ่งกับเขากับพี่ปูนี่
ตอนแรกก็นึกว่าใครวิ่ง
เกือบแล้วบอดข้างล่างบอดข้างล่างเขา
เขา
ต้องให้พี่ปูเอาชุดลิงมาใส่เธออะ
เธอดูพี่
พี่ปาล์มอยู่ใกล้ผมใช่ปะไม่ใช่เธอ
นี่ไงพี่เขาเนี่ยกับ
นี่ไงมาข้างหน้าแล้วโอ้พี่ปูผมน็อกยิงมัน เธอ
Watch out!
ยิงมันยิงมัน เออให้มันรู้ว่าปลูกตี้กันมาเป็นยังไง
อ้าวเขาจะชุบเธอเฉยเลย
พี่เบอร์สี่ดึงผมหน่อยพี่
เขาจะชุบเธอด้วย
ขอบคุณครับไล่ยิงมันพี่ไล่ยิงมัน
อุ้ยใครยิงเขา
ข้างหลังข้างหลังใครโดนมา หลบหลบดีๆหลบดีๆอย่าน็อกนะ กับเอามาเลยเป้ามันอ้อมมามันต้องอ้อมมามัน
อุ้ยนี่ตรงนี้
เฮ้ยพี่ปูน็อก
เออตายแล้วตายเลย
ตายแล้วตายแล้วใช่ปะ
ตายเลย
บอด
เดี๋ยวผมดึงให้เดี๋ยวผมดึงให้
แล้วข้างหลังใครอ่ะข้างหลังที่วิ่งมาคนสุดท้ายคือใครอ่ะ
ไม่เพื่อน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 วิ่งมา
เหรอ
เฮ้ยมีบอทวิ่ง
เพื่อนผมใจเย็นใจเย็นใจเย็น
เพื่อน
จะเอาอย่างเดียวเลยนะพี่นะ
ใครมียาบ้าง
เฮ้ย พี่ปูมาเอายากับน้องนี่
มียาใหญ่เนี่ยยาใหญ่ของ เนี่ยมีสอง
ทำไมพี่วัดเล่นอย่างนี้ชุดเขาวิ่งตามตูดเธอ
แล้วมี
ใช่ใช่
ชุดยิงไกลหรือยังอ่ะ
นี่มันอยู่ตรงต้นไม้ ทิศ200 200เข้าหัวไปเม็ดนึง เข้าหัวไปเม็ดนึงเจ็บหนักมากหลังต้นไม้นี้
Watch out!
มันน็อกมันโดนพี่แพนด้ายิงน็อกแล้ว ตรงต้นไม้นี้ นะ
Watch out!
เราพี่โล่งนะโล่งนะ
ไหน
โอเคตัวนั้นตาย
ตายแล้ว
มันต้องมีเพื่อนมันอีกมันต้องมีเพื่อนมันอีกแต่ไม่รู้ว่าเพื่อนมันอยู่ตรงไหนประเด็น นู่นไงฝั่งนู้นยิง น่าจะมา airdrop เธอบอก
Marked a location.
พี่เขารวมตัวมาทางเขานี่
นี่ไงก็อยู่กับพี่เขาอยู่ตรงนี้เนี่ย ไม่เล่น นี่ไงอยู่อย่างนี้หมดเลย
มารวมกันมารวมกันไปด้วยกันไปด้วยกัน
อยู่นะแล้วใครจะเล่นอ่ะ เฮ้ยใครยิง
เฮ้ยใครยิงเขา
เฮ้ยเพื่อนมันยิงมาเพื่อนมันยิงมาหลบหลบหลบเพื่อนมันอยู่บนเขาหลบลงมาหลบลงมาหลบลงมา ขึ้น smoke ขึ้น smoke
อ้าว
ชุบไม่ได้ชุบไม่ได้เธอตายเหรอ
โอ้ยมันซ้ำพี่ไอ้นี่ พี่แบงค์
พี่ไปชุบเพื่อนพี่น่ะน็อกอยู่คนนึงอ่ะ พี่บนเขามีตัวนะพี่ปุ๊
Watch out!
สองตัวสองตัว พี่เบอร์2เบอร์3เติมได้ไหมครับพี่ปูน็อกอยู่ มีเอดับมันมีเอดับ ตรงนี้พี่
Marked a location.
เราคุณแปดปะ
ได้อยู่มีอยู่มีอยู่ เขาจะไปชูพี่ปุ๊ ช่วยโค้งให้หน่อยเดี๋ยวจะไปชูพี่ปุ๊ พี่ปุ๊รอแป๊บนะพี่ปุ๊ไม่รู้ไปได้ปะเนี่ย
โอเคจะ ถ้าเสียงไม่ต้องมาพี่ไม่ทันแล้วไม่ทันแล้ว
โอเคโอเคเธอตามมาตามมา
เล่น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 กันเล่นก่อนเล่นไปก่อนเล่นไปก่อน
เธอคนไหนล่ะ
มันอยู่ตรงบ้านแล้ว
Marked a location.
มันอยู่ตรงเนี้ย
Watch out!
โอ้เขาแตกโอ้โดน AW ยิงทางนู้น
เธอแตกเลยใช่ ปะแล้วคนยิงคือใครอ่ะเนี่ย
Watch out!
โอ้ย
ตีเขาเหลือเบอร์4คนเดียวเบอร์4อยู่กับมันเอาเบอร์4อยู่กับเธอ
โอ้เซ โอ้เซว่าตัวหน้าไม่ใช่นึกว่าตัวหน้าทีมเธอ โอ้ย
เออเขาเหลือพี่ประสิทธิ์หมดตี้ยังเธอ
แล้ว
กดจมศัตรูดิ
โง่หมดเลยอ่ะไม่รู้ทางใดไปทางไหน
นั่นไงแสดงว่าตัวหน้าไม่ใช่พี่เบอร์สี
เราหมด่แล้วเราหมดแล้วเราไม่ใส่เสื้อไงเอ้ยเราใส่เออเราไม่ใส่เสื้อนี่หว่า
โอ้ยมันโอซี่ชื่อโอซี่
โอซี่ทีมเธอยิง
<laughs> ไม่ใช่
ที่เขาบอกว่าชื่อโอซี่อะไร